กำลังหอดมองหอดบอลพอดีครับ
ไปถ่วงมันแล้ว
ใส่มอง
สบายดีพี่น้องสบายดี
พี่ไอ้จุ้มครับหัวหน้าทีม
สบายดี
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จุ้ม
น้ำแข็งเอาใส่ใน
เตรียมเก็บ อุปกรณ์ลงครับ อุปกรณ์มอง
พูดตามโฆษณา
มันนี้โอ้ได้น้ำแดงมาให้ จะปูจะตามันพร้อม ไป เส้นไปครับน้ำแดงมา
บอกเพิ่นนะ มาขอข้างขึ้นพร้อม
มองมองมองจะมาเป็น ค้างคืนครับมื้อนี้ มานอนค้างคืน ใส่มองนอนค้างคืนครับ
สบายดี
เตรียมตัวครับ เดี๋ยวจึงกับเส้นเพย เตรียมตัวลงแล้ว ยังระบันเหยียบน้ำ
น้ำ บ่ดังบ่ได้ใส่มานำเลย เว้าเลยนะ ไม่ เอาเฝ้าลงนั่นกันลงนั่น
ลงแล้วครับลงแล้ว ลงไปแล้วสองคน เส้นเพยกับพี่ไอ้กึม กลางมอง พี่ไอ้กึมกำลังขึ้นมาจากไสมอง ได้หมานอยู่บ่หมานบ่ โอ้ โอ้เอามาคักแท้
มาเอาปลา ว่าคักปานใดจำนี่ นี่พักกระโดดน้ำพัก
ไอ้กึม ได้ผักมาพร้อม
ครับครับ
ผักใส่หม้อโอ้ผักมากินกับก้อยปลาเป็น ปลา ปลา อาด
ที่ออกครับ
มาครับมาครับ
มองก็ได้ด้วย
ไอ้กึมลงมาเด็ด แดง
กินแล้วเขาเที่ยง
ปลาโอ้มี
กินกับเที่ยงเนี่ย
มองยังไปใส่เนี่ย
กินเป็น
มองสี่
นี่หันมองปลาซิว
โอ้มองสี่บ่ถือมีใหญ่นี่ มีใหญ่มองสี่
คักครับมันคัก
เสียงเคยกินข้าวกัน
หอย เอ้ยเส้นเผยเพิ่นอันยามองอยู่ลุมอยู่
เลือกเลือกเลือก
<laughs> เอา บรรยากาศยามแลง ตรงไฮ่ตรงนาครับ หาใส่มอง
หันมาดิ
หาปลา
หันไปโลด
ตัวนี้ของไผซั่นตัวนี้
ของฉันเคยบอกที่ของน้องอู๋แล้ว
ปลาโขงมัน ปลาโขงมัน ปลาอิหยังเนี่ยนี่
จัก
ปลาตาสวด
ปลาตาสวด ปลาตาสวด
ตาสวด
ปลาอีเก้ง ปลาอีเก้ง
ตาสวดสอง
ปลาครุยลาม ต้องปลาครุยลามหมดเนี่ย
มองสามพาหรือว่า พาใส่
ที่การดังไฟของไอ้กึมครับ
พาหนีแล้ว ไล่มันออก โอ้
แล้วมาบนนี้
บรรยากาศยามแลงค่ำค่อย
ทางน้ำ
ค่อยค่ำ หาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกินครับ
ป้อม
ใส่สะกัด
ทีมงานครับ ทีมงานครบ ฮะ เอา อายุ เอามาจิล่ะ
แต่ว่าใส่แบบมันลอยๆ อยู่พี่ ใส่มันลอยๆ เลย น้ำปลาหยาได้ไหม แล้วก็
มันซ่อนได้แล้ว
ย่างเหยียบเพิ่งหยาวบาด โอ้ย
เอาลูกน้องก็บ่เฮ็ดทัน
เฮ็ดอยู่เด้ น้องเฮ็ดอยู่ดิหั่น
ฮะ
น้องแต่บ่ได้ไล่ซื่อว่ะ เฮ็ดอยู่แต่บ่ได้ไล่
หนาวครับหนาว ผิงไฟอยู่ข้างกองไฟ เซียนเผยกำลังคั่วใส่ปลาครับ เฮ็ดแนวกิน ลุงเยี่ยมมึงกำลังซอเก็ต ซอเก็ตปลา ปลา
เซียนใหม่ เซียนใหม่
เซียนใหม่
กำลังฝึกวิชา
กำลังฝึกวิชา
เอามาฝึกใส่น้ำนี่นะ
โอ้ เฮ็ดแบบนี้เลยบ่เซียนเผย คั่วปลาแบบนี้เลย วิธีการคั่วปลาครับ จับมาแล้วก็
ปลากายนะอยู่นี่
จีบ จีบ
บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศบ้านนา
เนี่ยบรรยากาศยามแลง สบาย
เฮ็ดแนวฟันลูก เฮ็ดแนวซับ
ซับอยู่
เดี๋ยวก็เฮ็ดก้อยอยู่
ก้อยอยู่
ยกเจียว
ขมอ่ะ
หลายนะ
แล้วล่ะครับเมนูก้อยปลา
คุยป่าคุยป่า
แล้วก็ คุยปลาซอยคุย ซอยจุปลาเขาเถอะ <laughs> นี่ครับ
กลาง
ซอยผักหอมลง ผักหอม
เออหนอน
โอเคแกมาแกมาแกมา
หอมบัวส่วนนี้หมอเป็นต้มครับ
ไม่ต้องพูดเลย
ไป
ยอดครับสุดยอด บรรยากาศ
นี่พัก
บ่
เอา
ไหวบ่ไหวแล้วเป็นบ่มละ
สักมัน
นี่ <laughs> เดี๋ยวจิบเขาจิบน้ำมา
บ่ไหวแล้ว
ใส่กับปลากันครับ
อันนี้
บ่เอา
ก้อยปลา
สอนยังว่าหลายอยู่เด้
ไหน
สอนครบคนอยู่เด้
ตอนอยู่สูงเนี่ย
ทุ่งนั่น
มาจวดๆครับ
โอ้หญ้าหลายแท้
ยามแรง
นี่พักนั่งเล่นอยู่นี่ผมเป็นอะไร
เอามาหลังฮะ
จวดๆก้อยปลายามมื้อแลง ก่อนจะค่ำครับ กินข้าวแล้วก็สิไปยามมองอีกจักรอบครับ ยามอีกจักรอบก็จัง
มาเด้อพี่น้องกินเนื้อน้ำกัน
พักผ่อน
มา
นอนข้าว
เออน้ำเข้ามาน้ำเข้ามา
ตัดไหม
เราเข้ามา
กับเซียนเผยพี่ไอ้กึมลุงเยี่ยมกับลูกพี่อู้ครับ
มาครับไปกินเขากินเขา
อ่ะ
เล่นครับ เขาเช้าเขาเที่ยง
ต้มปลา
โอ้นี่ มาสมเลยแม่
ใส่ขั้น ม่วงคือ
ซับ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 ใส่ซับซับซับห่วยไป
ซับกินกลับเหรอเด้อ
ซับห่วย
ส้มม่วงผม
ได้สมมะขาม
กินข้าวริมหนองครับ
พี่น้องต้มปลากดนี่ต้มปลากดต้มปลากด
สุดยอดครับ นี่เปียกึมเส้นเปย
ต้มปลากด
พี่อู้ครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ทีมงานมองซิ่ง <laughs> ก้อยปลาครับก้อยปลา
ตุ่มตุ่ม
ก้อยปลาโขง
ก้อย
ต้มมีทั้งต้มทั้งก้อยบรรยากาศยามแลง กินข้าวอยู่ท้องไร่ท้องนาครับ
ฟังผง
ฝั่งโขงฝั่งโขง
ลังของไก่อยู่หรอกไก่อยู่หรอก
คง
จวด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 
เอาแง่ด้วย